รถรถเดี๋ยวรถละ
รถนี้ก็ได้รถนี้ก็ได้แต่หลักๆมันคือรถสปอร์ตเข้าใจป่ะแต่ไอ้พวกรถปกติก็ได้มันจะแสดงผลแตกต่างกันไว้แบ็คเดี๋ยวจัดไปเลยน้อง
เอาไม่หลักก็ได้
เฮ้ยแบ็คเอาอีกคันหนึ่งไปดิคันนี้คันนี้ลงไปลงไปลงไปเอาไปลงลงไป
ได้ โอ้ก็ลงไปเอาทางนู้นก่อนก็ได้โอ้โห
ลงไปลงไป
ไปอีกนิดเดียวก็ได้มั้ง
ลงไปเอาลงไปเอา ไปกันเด้อ
<laughs> กลัวกลัวไปเข้าเส้นชัยที่หลังเหรอ
ตามมานะ
ยอด
ไอ้ตรงติ๊กนั่นแหละตรงติ๊กนั่นแหละเออ
อ่าตามมาอยู่ตามมาอยู่ โอเคโอเค
เอามาเป็นคนขับไปพี่แล้วกันนะพี่จะนั่งนะขับเข้าไปในอุโมงค์เลยแบ็คเข้าใจป่ะอ่า
อ่าได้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 
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าบั๊กนี้มันคืออะไรนะครับเราจะขับรถเข้าไปในอุโมงค์ตรงนี้นะ เฮ้ยตื้อตื้อ ไอ้เหี้ยทะลุเลยวะ
ขับแล้วเนี่ย ทะลุยังไงอะไม่ทะลุ
พี่เห็นทะลุนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อะโอ้
อ่าเดี๋ยว stream ให้ดูมึงต้องดูกับพี่ไปแล้วแล้วมันสามารถลงได้ด้วยเดี๋ยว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 ให้ดูเดี๋ยวให้ดูมึงจะแปลกใจไปขับเลยน้องชาย
ขับเลย แล้ว
เลยแน่เลยแน่นอน เลยขึ้นไปข้างบน
อะไรอย่างนั้นอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขับเข้ามาใหม่นะขับเข้ามาใหม่นะอ่าเนี่ยพี่จะลงพี่ลงได้เว้ย
เนี่ยเข้าแล้วเข้าแล้ว
แล้วพี่ว่ายน้ำได้
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอ๊บเอ๊บไปแล้วเด้อ
เฮ้ย
ไปแล้วเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวกูออกฝั่งนี้ออกฝั่งนี้ออกฝั่งนี้นี่นี่นี่เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยเอาว่ะผมจะหาย่
อาขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วอีกคันนึงอีกคันนึงอีกคันนึงไม่รู้ว่า
คันนี้อะไรเงี้ย เฮ้ย
คันนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับมาดูพร้อมกันดีกว่าฮึบลงเหมือนกันคิดว่าน่าจะลงเหมือนกัน
เฮ้ยเหมือนกันทุกคัน เหมือนกันทุกคันนะผมลงให้ผมลงให้
เฮ้ยไม่เหมือนไม่เหมือน ไม่เหมือนมันมีอีกคันนึงที่ไม่เหมือน
อ่า อ่า อ่าลงมา
อ่าลงเอ๊ะ
เฮ้
<laughs> ไอ้เหี้ยหัวติดไอ้สัตว์
ย
ไอ้เหี้ย
ว่าทำอะไรอ่ะทำอะไรอยู่
ดึงดึงเข้าไปที
ทำไมนะทำไมนะ
ไอ้สัตว์ โอเคนะครับรอบนี้เราจะลองกันเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวให้แบ็คขับเข้าไปนะครับอุโมงค์ทะลุมิติไปเลยน้องชาย เฮ้ย
ไปกันเลย
เฮ้ย เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะ
เฮ้ย โอ้นี่เหมือนเดิมนี่เหมือนเดิม
คล้ายๆเดิมนะครับคล้ายๆเดิมนะครับ
เฮ้ย
แล้วภาพฝั่งมือมันเป็นยังไงวะแบ็คแบบจอดเฉยๆใช่ปะ
ปกติพี่เหมือนเดิมเหมือนเดิมพี่เหมือนเดิมแบบขึ้นเขาขึ้นอะไรเหมือนเดิมพี่อ่าพี่แล้วพี่ลองดิเดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่ขับไปดิ
โอ้โหเฮีย มันลงเหมือนกันเหรอ
ไม่ลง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 ของผมไม่ลง
อย่างนี้ปะ อ๋อ
อ่ามันจะเป็นอย่างนั้น
มันจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าผมล่ะสามารถลงจากรถได้แล้วก็ลงใต้ดินไปได้นะครับต่อไปเป็นรถคันนี้แบ็ค ขอนำเหนือ
<laughs> นำเหนือเลยเหรอ
คันนี้แหละ เฮ้
มันจะมา
เตรียมรับแรงกระแทกให้ดีเลยแบ็คนะ ไปเลย
อ่ะ ไปแล้ว
แวบ เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วว่ะไปแล้วว่ะเฮ้ยไปแล้วว่ะ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยจมน้ำ
เอ้าไอ้รถรถคว่ำ <laughs> ไอ้รถคว่ำ
เฮ้ยแล้วขึ้นไม่ได้มันมันขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะช่วยด้วยออกจากรถไม่ได้
ไอ้ เออเลิกเลิกคว่ำเลิกคว่ำออกได้แล้วพี่เอ้ยถ้าขับอ่ะถ้าขับอ่ะ
ไปละ เหรอ
เด้งมาเด้งมาเด้งไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เด้ง <laughs>
โอเคนะครับรอบนี้เราจะลองเป็นรถสะเทือนน้ำสะเทือนบกนะครับในการขี่เข้าไปแล้วก็ลองดูว่ามันจะเด้งเหมือนกันกับรถสปอร์ตไหมนะครับโอเคไปเลยน้องชาย ลงนะ ลงปุ๊บ
อ่ะลง
เฮ้ยเด้งเด้งเด้งอยู่เด้งอยู่เด้งอยู่
เอ้ยเด้ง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 กันเด้งเหมือนกัน
แต่แต่แต่ไม่ไกลเท่ารถสปอร์ตแต่ไม่ไกลเท่ารถสปอร์ต
อ๋อเอารถนั้นออกมา
ใช่ใช่ต่อไปเป็นรถมอเตอร์ไซค์โอ้ทุกคนถ้าอยากสนุกอยากเด้ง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 ก็มาตรงนี้ได้นะครับ
นี่ต่อ
<laughs> เด้ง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 
เด้งเด้ง
โอ้ยโอ้ยสูงสูงสูงสู้งสูง
โอ ยไกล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 สูงอันนี้สูงอันนี้สูง
เออ เอออันนี้สูงอันนี้สูงรถมันเบารถมันเบารถมันเบา แล้วคันนี้เหรอวะ
ไป
ปึ๊บ
ปั้ง
ยังไงเฮ้ยเฮ้ยสูงอยู่สูงอยู่
อุ้ยอุ้ยได้อยู่
โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่สูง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 ก็น่าจะเด้งทุกคันนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าสปอร์ตที่ไปไกลกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเรายังมีความลับอีกความลับหนึ่งแบ็คในอุโมงค์แห่งนี้
เหมือนกัน
<laughs> ยังเหลือความลับอยู่เดี๋ยวรอบนี้นะครับเราจะลองทะลุลงไปข้างล่างแล้วก็ ลองขึ้นไปทางเขาด้วยนะครับลองว่ายน้ำขึ้นไปทางเขาดูเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอ้ยลงแล้วลงแล้วแล้วโอเคโอเค
อ่ะขึ้นมาขึ้นมา โอเคโอเค
เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปฝั่งเขาด้วยนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะขอไม่ตายพอเฮ้ยไปได้ไปได้เฮ้ย
โกงโกงครับโกงครับ จี เอ็ม แบนครับ
เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ย
แบนครับแบนแบนแบนครับแบน
เย็ดโคตรสุด
แบน
กูกลับดีกว่ากูกลับดีกว่า กูกลับดีกว่าเหมือนทางเขาจะขึ้นได้อีกทีนะครับต่อไปครับเราได้ระเบิดไปแล้วนะผมจะให้แบ็คยืนอยู่ตรงนี้อ่าแบ็คมายืนตรงนี้แถวแถวแถวนี้นี่อ่ามายืนตัวแทนพี่แทนที่พี่เลย โอเคแล้วก็โยนระเบิดเข้าไปหนึ่งลูก
โยนเข้าไปเลยใช่ไหม
ใช่โยนโยนเข้าไปในอุโมงค์เลยอ่าใช่ใช่
เอ้า <laughs> เฮ้ย
ของโคตรดี
ไอ้เหี้ยกดผิดใช่ไหมอุ้ยแล้วมาปรับใหม่อ่ะพี่
<laughs> ระเบิดมาใหม่ระเบิดมาใหม่โยนให้
โอ้โห
โยนให้คนอื่นแต่โดนตัวเอง
เฮ้ย
<laughs> ยาปะ
ไอ้ถ้ารถระเบิดถ้ารถระเบิดข้างในอ่ะ <laughs> ไอ้ข้างนอกจะโดนเหรอวะ
โดนปะวะไม่โดนไม่รู้วะ
โดนเหรอไปเอารถรถไปข้างในพี่รถเข้าไปข้างในพี่เราค่อยชุบเอารถไปข้างในก่อนเราค่อยชุบอ่ะเดี๋ยวมันระเบิดพี่แล้วผมพี่ชุบผม
ได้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 
ไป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 พี่รีบ อ่ะรีบรีบไปชุบรีบไปชุบ
เฮ้ย รถหาย
<laughs>
<laughs> รถหาย <laughs> เอาเยี่ยรถหายเอา
ไอ้รถหายไอ้
แต่เครื่องมันยังติดอยู่แบ็คกูได้ยินเสียงเครื่องอยู่
เออก็มันติด ว้า
รถหาย
ไอ้รถมุดดิน วิทยาศาสตร์
ไอ้เหี้ยอุโมงค์ลึกลับ ไอ้เหี้ยอุโมงค์ลึกลับโอเคนะครับรอบนี้เดี๋ยวผมจะให้แบ็คเนี่ยเข้าวงไปนะครับดูกันว่ามันจะโกงแค่ไหนนะเดี๋ยวผมจะอยู่ข้างบนเพื่อดูว่าแบ็คไปถึงไหนแล้วนะครับมันจะมีชื่ออยู่นะครับโอเค
ใช่ ใช่ใช่ครับเป็นคนกลัวโดนแบน
<laughs> ไม่ได้กลัวครับไม่ได้กลัวครับ ลงได้ปะ
โอ้ยพี่พี่พี่ไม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 ่ตอนนี้มันติดอยู่ข้างใน
อ๋ออ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวเออเอา เอา <laughs> รถก็หาย
เราเดี๋ยว แล้วจะข้างล่างเห็นเลย
แม่งเอ้ยรถกูอยู่ไหนวะเนี่ยแล้วรถกูอยู่ไหนแบ็คมึงเห็นปะเนี่ย
รถรถพี่อยู่ข้างล่างผมเห็นเลยพี่จะจ่าตาเลยเนี่ย
โอ้โห
ต่อหน้าผมเลย
ไอ้สัตว์เอ้ยรถกูหาย
โอ้ แล้วผมจะลงไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเอารถให้ไปเอารถให้
ไปแล้วเด้อลงได้แล้วลงได้แล้ว
อ่ามานี่มานี่มานี่เข้าวงเข้าวงอย่าไปตรงน้ำอย่าไปตรงน้ำเราเราขึ้นมาตรงเขาหรือมาตรงเขา
อ่าขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่เย้เย้เย้โดนแบกคนเดียวอ่ะเย้เย้
เย้เย้เย้เอาวะวะ โรแบร์คนเดียวครับนี่นี่นี่แบ็คอยู่ข้างล่างนะเห็นจากชื่อนะครับนี่นะแบ็คกำลังเข้าไปนะครับ
ใช่แล้วไป
เข้าไปเลยน้องชายเข้าไปเลยน้องชายเดี๋ยวลองยิงปืนนี่ลองยิงปืนนี่โชว์ดิโชว์ยิงปืนดิ
ฝึก ฝึก ฝึกเป็นไส้เดือนอ่าแป๊บนึงนะเรามันต้องขึ้นสเก็ตบอร์ดอ่าต้องขึ้นสเก็ตบอร์ดแล้ว
คือสเก็ตบอร์ดป่ะเออปังปังเลย
อ่าแล้วก็ยิง
เย็ดเอ้ยเฮ้ยเอาว่ะยิงทะลุจากดินว่ะเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยไปละไปละ
ไปเลยน้องชายไปเลยไปเลยที่นี่ไปเลยไปเลย
เฮ้
เอาว่ะ จะเข้าวงว่ะเฮ้ย
ไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย โกงตรงไหนวะ เอ้า
จริงๆรู้อยู่แล้วไหม มันจะตาย
ตอนแรกตอนแรกผมก็นึกอยู่พี่แต่ผมลืมคิดไปว่าเอ้ยมันจะตายแบบว่าผมก็คิดคิด โกง โกงเฮ้ย
โกงจัด เดี๋ยวเราจะเอาบล็อกนี้มาแกล้งพวกพี่ๆดูนะครับว่าเขาจะรู้สึกยังไงนะ เจอกันนะน้องชายไอ้แบ็คก็จีนะพี่นะนั่นแหละก็จีขวาเห็นไหม
แบ็ค โอเค
นั่นแหละ
โอเค
นำหน้าเราไปนู่นนะไม่ต้องฟาร์มอะไรมั้งอ่ะพี่มาเลย
นี่เรามอไซค์อ่ะ
ไม่มีคนมาแถวนี้หรอก เอามอเตอร์ไซค์ก็ได้แบ็คฝากฝากหานั่นด้วยแบ็คหาไอ้สิ่งสิ่งนั้นนะโอเคนะ
เออหาอยู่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 
อ่าโอเคโอเคโอเค
โค้ดลับมาแล้วไอ้สิ่งสิ่งนั้นมึงแหละ
อ่าพี่รู้จักถ้ำปะอุโมงค์ไหมนี่ไม่ใช่ถ้ำดิ
โอเค <laughs> อ๋อรู้จักไอ้ครับอุโมงค์อุโมงค์ข้างล่างอะนะ
อุโมงค์พี่รู้จักอุโมงค์ปะ อ่าใช่ใช่พี่พี่
มึงเคยเห็นอยู่
เห็นอยู่ใช่ปะ
เคย
อ่าฮะ
เคยติดถ้ำอยู่เนี่ย
มันคืออุโมงค์ลึกลับพี่
เคยมาอยู่เคยมาอยู่
มันคืออุโมงค์ลึกลับ
เย้ย กูเริ่มเสี่ยวแล้ว
พี่รอดู เอานะ
ดูเดี๋ยวผมมารหัสไหนมา
พร้อม
เอานะพี่นะพี่ดูนะ
อ่าฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
และแล้วกูต้องยังไงเนี่ย
เด้งมาพี่เด้งมา เด้งมาเด้งมา
เด้งเด้งเด้งกูอยู่บนฟ้าเนี่ยตอนเนี้ย อะไรเนี่ยฮะ
โอ้ยรถเด้งไอ้เหี้ยเด้งแบบดึงดึงแบบยังกับสปริงเนี่ยเนี่ยเป็นไงอุโมงค์ลึกลับเป็นไงอุโมงค์ลึกลับต่อไปนะพี่นะอุโมงค์นี่นะมันจะสามารถอย่างนี้ได้เว้ย
เฮ้ย อุโมงค์ทะลุมิติ อ่าฮะ เออ เฮ้ย
พี่พี่ทะลุลงไปข้างล่างปะเห็นเห็นรถทะลุลงไปปะ
นี่อะไรเนี่ย เห็นเห็นเห็นแต่ว่า
อ่า
กูจะไม่ตายใช่ไหมเนี่ย
ไม่ตาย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 งั้นพี่ลองลองลงดูดิอ่ะเดี๋ยวพึ่งนะอ่ะลงลงลง
ลงนะ
ทะลุทะลุแล้วลงไปเลยอ่า
ไอ้เนี่ยกูลงน้ำมาเนี่ยแล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ยวิน
กูไป กูไปละกูไปละกูไปละ
ไอ้วินรับกูก่อน
กูไปละ พี่พี่ออกออกมาฝั่งน้ำออกฝั่งน้ำออกมาฝั่งน้ำออกมาฝั่งน้ำอ่าออกมามา
วิน มึงเห็นกูปะ
มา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 นั่นแหละแหละออกมาฝั่งนี้แหละออกมาฝั่งนี้แหละมันโผล่ขึ้นเองมันโผล่ขึ้นเองพี่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ยิบหายแล้ววิน
นั่นแหละนั่นแหละ
วิน กูตี อ่ะ
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ
วิน
อ่าพี่ไอ้ต่อไปนะพี่เอาระเบิดจากผมนะอ่าเอาระเบิดไป
อือหือ อือหือ
แล้วก็พี่ก็ยืนอยู่ตรงนี้ยืนแทนที่ผมเลยแทนที่ผมเลยอ่าประมาณนั้น
อืม
พี่โยนระเบิดเข้าไปในอุโมงค์สักสามสี่ลูกอ่ะ อ่าประมาณนั้นโยนเข้าไปเลย
โอเค
โยนเข้าไปข้างในเลยพี่โยนเลยอ่าโยนเลยโยนเลยโยนเข้าไปข้างในเลยเออนั่นแหละแหละ
โยนเลยปะ แล้วโอ๊ยแล้วกูโดนอะไรอ่ะ
เอ้าตาย
พี่ไปเลยเดี๋ยวไหลแอน
ชิบหายแล้วโยนหลายอัน
แล้วกูโดนอะไรอ่ะ
ก็โดนระเบิดไงพี่
มันอยู่ข้างในนู่นระเบิดด้วยสัตว์แล้วกูโดนอะไรอ่ะ กูโคตรงง
เดี๋ยวผมไอ้
นี่ตัวนี้แหละ
ไอ้ศัตรูตามศัตรูตามศัตรูตามเข้าไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเหี้ยแล้วนั่นแบ็ค
เป็นคนได้จ้องกับชีวิตผม
แบ็คเข้าไปใหม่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  เข้าไปในนั้นใหม่
เฮ้ยเป็นคนได้จ้องชีวิตผมผมไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เป็นกูกูตกใจนะลงแรงแล้วเจออย่างเงี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยหายไอ้สัตว์ แบ็คลงมาออกมามึงออกมาได้แล้วสัตว์มึงลองลงรถให้รถมันเด้งดิ
<laughs>
โอ้พี่ดูดิพี่ดูดิโอ้
เฮ้ย
เหี้ยโคตรสูงไอ้สัตว์เหี้ยแล้วเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อ่ะต่อไปนะพี่นะพี่พี่ไอ้อย่าเพิ่งลงนะให้จมก่อนนะให้จมก่อนนะอ่ะถ้าจมแล้วแบบพี่ลงได้พี่ลงเลย
โอเค
จมยัง
จมแล้วจมแล้วจมแล้ว
อ่าลงเลยลงเลย ปึ๊บพี่ไอหายไปแล้ว
อืม
ไปเด้อลงน้ำอยู่ใช่ไหมตอนนี้พี่
เดี๋ยวพี่ต้องลง อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำตอนเนี้ย
อ่าผมเห็นชื่อพี่อยู่ไอเอ้ย รถหายอีกแล้ว <laughs> เหี้ยรถหาย <laughs> รถหายพี่เข้าวงพี่พี่เข้าวงเราไปเจอกันในวงพี่มาตามมาตามมา
มาเขาลงมาก่อนเขาลงมาก่อนพี่
อ่าตอนนี้ผมเห็นชื่อพี่อยู่พี่มาเลยพี่มาเลย นี่นี่นี่
ต้องเข้าวงตรงไหนยังไงเนี่ยฮะ
มามาซ้ายซ้ายพี่ซ้ายซ้ายขึ้นมาขึ้นมาฝั่งผมขึ้นมาฝั่งผมเห็นชื่อผมปะอ่าขึ้นมาขึ้นมาตรงนั้นมันเป็นน้ำพี่พี่จะหายบั๊กอ่าพี่จะเข้าวงได้เว้ยกลางวงได้พี่คิดดูสภาพพี่อยู่ไอ้ใต้แมปอย่างงี้เว้ย
โอเค เฮ้ย
เฮ้ย
เอาว่าเพื่ออะไรวะโดนแบนปะเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนผมนัดแล้วผมนัดแล้วคุยกับจีเอ็มสมพงษ์แล้ว
โอเค เส้นใหญ่จังวะ
ไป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 
ไปไปไปพี่เข้าไปแล้วพี่เข้าไปผมผมจะตามพี่ไปผมจะตามพี่ไป
ได้เลย อ้า เนี่ย ทำไมเข้าไม่ได้
มันเข้าไม่ได้อยู่แล้ว
กูจมน้ำ
<laughs>
อากาศอากาศกูไม่พอกูจมน้ำตายเมื่อกี้
พี่พกออกซิเจนไปด้วย
เออกูลืมพกถังออกซิเจนไป
ก็โอเคนะครับเราก็สามารถแกล้งแบ็กกับพี่ไอได้นะใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์นะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยกันนะครับ